เปิดคำทำนายปี 64 ของบาบา วานก้า หรือนอสตราดามุสแห่งบอลข่าน แม่หมอตาบอดที่เคยทำนายเหตุการณ์สำคัญของโลกมาแล้ว เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม สำนักข่าวเดอะมิเรอร์ได้เปิดเผยคำทำนายของแม่หมอบาบา วานก้า หมอดูตาบอดชาวบัลแกเรีย โดยคำทำนายของแม่หมอบาบา วานก้า ได้ระบุไว้ว่า ในปี 2021 จะเป็นปีที่ค้นพบวิธีรักษามะเร็ง ขณะที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 45 ซึ่งก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะมีอาการป่วยด้วยโรคปริศนาที่จะทำให้เขาหูหนวก และมีอาการบาดเจ็บทางสมอง ส่วนประธานาธิบดีวิลาดิเมียร์ ปูติน ผู้นำรัสเซีย จะมีกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรง และคนในประเทศพยายามลอบสังหาร แม่หมอบาบา วานก้ายังได้ทำนายด้วยว่า โลกจะเผชิญกับหายนะ และภัยพิบัติรุนแรงบ่อยครั้งในปี 2021 เศรษฐกิจยุโรปจะตกต่ำ กลุ่มติดอาวุธจะโจมตีทวีปยุโรปด้วยอาวุธชีวภาพ รถไฟจะบินได้ จะมีการหยุดผลิตน้ำมัน มังกรจะยึดครองโลก มีผู้ตีความว่ามังกรในคำทำนายดังกล่าวคือจีน สามยักษ์ใหญ่จะรวมตัวกัน ประชาชนจะใช้เงินสีแดง โดยมีผู้ตีความว่าอาจหมายถึงจีน รัสเซีย และอินเดีย รวมตัวกันเนื่องจากสามชาตินี้ใช้ธนบัตรสีแดง ในปี 2021 นี้ โลกจะเผชิญกับภัยพิบัติมากมาย และมนุษยชาติจะถูกแบ่งแยกโดยความเชื่อ มวลมนุษย์จะได้เห็นถึงเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของมนุษย์ไปตลอดกาล บาบา วานก้า แม่เฒ่าหมอดูตาบอดชื่อดังชาวบัลแกเรีย คำว่าบาบา หมายถึงคุณยาย เธอได้รับการตั้งฉายาว่านอสตราดามุสแห่งบอลข่าน ชื่อโดยกำเนิดของเธอคือวาเจลิกา กูเซโล แต่คนส่วนใหญ่รู้จักเธอในนามบาบาร่า วานก้า หรือคุณยายวานก้า คำทำนายของคุณยายผู้นี้เป็นจริงมากกว่า 85% ก่อนหน้านี้แม่หมอบาบา วานก้ายังเคยทำนายเรื่องการล่มสลายของสหภาพโซเวียต เหตุวินาศกรรม 11 กันยา การเสียชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่า เหตุแผ่นดินไหวและสึนามิพัดถล่มเมื่อปี 2004 และหายนะนิวเคลียร์ที่เชอร์โนบิล โดยแม่หมอบาบา วานก้ายังได้ทำนายด้วยว่าจักรวาลจะถึงคราวสูญสิ้นในปี 5079 ด้วย ทั้งนี้คุณยายวานก้ายังได้ทำนายเหตุการณ์สะเทือนโลกไว้กว่า100เหตุการณ์ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลงในวันที่ 11 สิงหาคม 1996 ด้วยวัย 85 ปี และนั่นเธอเองก็ทำนายได้ด้วยเช่นกัน และต่อไปนี้คือคำทำนายที่แม่เฒ่าผู้นี้ได้เหลือทิ้งไว้ให้พวกเราได้ลุ้นกันว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ในปี 2023 วงโคจรของโลกจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจหมายถึงประเทศมหาอำนาจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป ปี 2025 ประชากรในทวีปยุโรปจะลดลงเหลือศูนย์ ปี 2028 มนุษยชาติจะบินไปดาวศุกร์ด้วยความหวังในการแสวงหาพลังงานใหม่ ปี 2033 ระดับน้ำของโลกจะสูงขึ้น เพราะน้ำแข็งที่จุกขั้วโลกละลาย ปี 2043 ยุโรปเปลี่ยนเป็นดินแดนของชาวมุสลิม กรุงโรมถูกตั้งให้เป็นเมืองหลวงของทวีป เศรษฐกิจของโลกอยู่ภายใต้การปกครองของชาวมุสลิม ปี 2066 อเมริกาจะใช้อาวุธที่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้ โจมตีกลับเพื่อยึดกรุงโรมคืนมา และนำศาสนาคริสต์กลับมา ปี 2076 ลัทธิคอมมิวนิสต์จะกลับมายังยุโรป และส่วนที่เหลือของโลกด้วยเช่นกัน ปี 2084 ธรรมชาติจะกลับมาเกิดใหม่ ยังไม่มีใครรู้ความหมายที่แน่ชัด ปี 2100 มนุษย์สามารถสร้างดวงอาทิตย์เทียมได้สำเร็จ อยู่ในขั้นตอนการทดลองตั้งแต่ปี 2008 นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการสร้างดวงอาทิตย์จำลองขึ้นจากเทคโนโลยีนิวเคลียร์ ปี 2130 ด้วยความช่วยเหลือจากมนุษย์ต่างดาว อารยธรรมและมนุษยชาติจะมีชีวิตอยู่ใต้น้ำ ปี 2167 มนุษย์จะนับถือศาสนาใหม่ ปี 2170 ทั่วโลกจะประสบภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ปี 2183 อาณานิคมบนดาวอังคารมีอาวุธนิวเคลียร์และต้องการเป็นเอกราชจากโลก ปี 2187 มนุษย์สามารถยับยั้งการระเบิดของภูเขาไฟขนาดใหญ่ได้ถึง 2 ลูก ปี 2201 อุณหภูมิของโลกจะลดลง เนื่องจากดวงอาทิตย์มีกระบวนการปล่อยความร้อนช้าลง และน้อยลง ปี 2262 ดาวโลกจะค่อยๆเปลี่ยนวิถีการหมุน ดาวอังคารจะถูกดาวหางทำลายล้าง ปี 2354 ดวงอาทิตย์เทียมเกิดระเบิดขึ้น ทำให้ความแห้งแล้งยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก ปี 2480 ดวงอาทิตย์เทียม2ดวงเกิดชนกันจนทำให้โลกอยู่ในความมืดมิด ปี 3005 สงครามบนดาวอังคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ ปี 3010 อุกกาบาตจะชนดวงจันทร์ ส่งผลให้โลกถูกรอบล้อมไปด้วยวงแหวนของก้อนหินและฝุ่นละออง ปี 3797 ถึงตอนนี้ทุกสิ่งที่มีชีวิตบนโลกตายลงเกือบหมด แต่ด้วยวิทยาการของมนุษย์จึงสามารถย้ายไปหาดาวดวงใหม่อยู่ได้ ปี 3803 ดาวดวงใหม่ของมนุษย์เริ่มมีประชากรเพิ่มขึ้นทีละน้อย ผู้คนไม่ค่อยติดต่อกัน ภูมิอากาศของดาวดวงนี้แปรเปลี่ยนคนไปทีละน้อยจากภายใน ปี 2404 ค้นพบวิธีรักษาได้ทุกโรค ปี 2438 ผลจากการกลายพันธุ์ของมนุษย์ เป็นจุดเริ่มต้นให้มนุษย์ใช้สมองมากขึ้นถึง 34% ความคิดเรื่องความชั่วร้ายและการเกลียดชังไม่มีหลงเหลือเลย ปี 2459 ในที่สุดมนุษย์เราก็มีความรู้และความสามารถพอที่จะพบและสื่อสารกับพระเจ้าได้สำเร็จ ปี 4599 มนุษย์กลายเป็นอมตะ ปี 4674 การพัฒนาการของมนุษย์มาถึงจุดสูงสุดแล้ว ผู้คนกว่า 340 ล้านคน กระจายตัวใช้ชีวิตตามดาวต่างๆ เริ่มมีการซึมซับเอาอารยธรรมของมนุษย์ต่างดาวเข้ามา ปี 5078 มนุษย์เริ่มแตกแยกกันอีกครั้ง กว่า 40% ไม่เรียกตัวเองว่ามนุษย์อีกต่อไป ปี 5079 มนุษยชาติถึงจุดล่มสลาย ทั้งนี้การทำนายทายทักเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ